เราจะมาหมักไก่กันก่อนนะคะ เตรียมไก่ไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ Sirin จะทำผัดซีอิ๊วนะคะ ไก่อันนี้สามกิโล ใส่เกลือ น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ให้เขามีรสชาตินิดหน่อยนะคะ ซีอิ๊วขาวเขาจะได้หอม ไก่อันนี้เอาไปผัดกับอะไรก็อร่อย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน Sirin ไม่ได้หั่นไก่ชิ้นเล็กนะ หั่นชิ้นใหญ่และหนาพอสมควร ชอบกินแบบเต็มปากเต็มคำแบบเนี้ย แล้วก็ใส่พริกไทย ใส่นิดนึงให้พอมีกลิ่นหอมๆ ไม่ต้องปรุงรสให้เขาแบบหนักหน่วงนะ เพราะว่าเราต้องการรสชาติของไก่เนี่ยปะแล่มปะแล่ม เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปผัดกับซอสอีกอะไรอีก เราหมักเครื่องทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้ว ตัวสุดท้ายที่ Sirin จะใส่นะคะก็คือ น้ำมันกระเทียมเจียว ใส่ลงไปเลย ทำไมถึงใส่น้ำมันกระเทียมเจียว เพราะว่าในน้ำมันกระเทียมเจียวเขาหอมนะคะ เขามีความหอม หอมน้ำหอมกระเทียมเจียวอยู่แล้ว แล้วตัวน้ำมันเนี่ย เขาก็จะไปเคลือบ เคลือบไก่ ทำให้ไก่ของเรานุ่ม แล้วก็มีสีสวย แล้วเวลาเอาไปผัดมันจะไม่แห้ง อันเนี้ยได้มาจากป๊าป๊าเลย ป๊าป๊า Sirin สอนมา เออ จริงๆ ถ้าเกิดเป็นอาหารจีนนี่ Sirin Sirin ว่า Sirin ทำเป็นหลายอย่างเลยนะ ได้มาจากป๊าป๊า ไก่หมักเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาใส่กล่องแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นกัน เพิ่มเติมให้นิดนึง ของสดเนี่ยที่เราเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ อย่าง Sirin เนี่ยเอาเอาของสดเอาไก่ออกมาหั่นเนาะ มันสามารถเอาวางไว้ข้างนอกได้นะคะ ไม่เกินสองชั่วโมง ห้ามเกินสองชั่วโมงนะคะ แต่ Sirin หั่นแค่สามโลเนี่ยไม่ถึงหรอก ครึ่งชั่วโมงยังไม่ถึงเลยเนี่ย เนี่ยเสร็จละ แล้วเดี๋ยวเรารีบเอาไปใส่ตู้เย็นกัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาผัดกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน test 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 นี่ใหม่ใหม่มาแล้ว ได้ยินชัดไหมคะ ไม่ต้องตะโกนแล้ว นินทาใครเขาก็จะได้ยินหมดแล้วนะทีเนี้ย เออ วันนี้ขายผัดซีอิ๊ว เส้นเล็กผัดซีอิ๊วนะคะ ของที่เตรียมอยู่ตรงนี้นะคะ Sirin เตรียมเครื่องไว้หมดแล้ว มีกระเทียม กระเทียมบด แครอท แครอทหั่นและลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ บรอกโคลีหั่นแล้วลวกเรียบร้อยแล้ว เราจะมาเจียวไข่กันก่อน Sirin อยากให้ไข่มันเป็นชิ้นๆเนาะ ไม่เละปรุงรสไข่นิดหน่อยนะคะ ด้วยซีอิ๊วขาว เจียวไข่ใส่กระเทียมด้วยนะคะ ไข่เราจะได้หอม Sirin ชอบกินกระเทียม Sirin ไม่กล้าเปิดที่ดูดกลิ่นนะเนี่ย เดี๋ยวจะผัดให้ดูก่อนสักสองสามสักสองรอบเนาะ ว่าทำยังไงแล้วเดี๋ยวจะค่อยเปิดที่ดูดกลิ่น เปิดหน้าต่างนิดนึง กลัวเปิดที่เอ่อกลัวจะเปิดตัวดูดแล้วเสียงดัง ใช้หม้อเดิมนะคะ หม้อสุดรักสุดหวง สามสิบหกเซนติเมตร เป็นหม้อนะคะ ใบนี้เป็นหม้อ เปิดไฟแรงสุดเลย ขอบคุณน้องกิตนะคะ อุตส่าห์แนะนำมา ไมค์ตัวนี้ Sirin ว่าโอเคเลยนะ เสียงดีเหมือนกันนะ เมื่อกี้ลองเทสดูแล้วใช้ได้เลยค่ะ ขอบคุณมาก คราวนี้นะเวลาไปขายของที่ตลาดนะสบายเลย เพื่อนๆได้ยินหมด ไข่นี่เราก็เจียวธรรมดา เจียวธรรมดาธรรมดา แค่ Sirin อยากจะให้ไข่อะมันเป็นก้อนเป็นลูก เราเจียวเสร็จแล้วแล้วเราค่อยเอาไปผสมกับเส้นทีหลัง เหมือนเดิม Sirin มีน้ำมันกระเทียมเจียวอันนี้นะคะ เอาไว้คอยเติม ถ้าเกิดว่าอะไรกับข้าวมันแห้งไปอะไรไปก็เติมน้ำมันนิดนึง ผัดซีอิ๊ว Sirin จะใช้ไฟแรงนะคะ เพราะอยากได้ความเกรียมของเส้น ผัดง่ายๆแบบบ้านเราเนี่ยแหละ แล้วคั่วไข่ให้เขาแห้งนะคะ ให้เขามีติดเกรียมๆนิดนึง โอ้ยไข่หอม แค่ไข่ก็หอมแล้วเนี่ย ไข่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยว Sirin ยกให้ดู ให้เขาติดเกรียมๆนิดนึงนะคะ สีสวย พักไข่ไว้ก่อน Sirin จะผัดทีละสามกล่องนะคะ เดี๋ยวอีกลูก เดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งลูกค้าจะมาเอาจะได้เร็ว Sirin กำลังดูกระทะอยู่นะคะ เป็นกระทะเคลือบ แต่ยังไม่เจอที่ถูกใจนะคะ ยังไม่เจอที่ถูกใจสักที บางตัวที่เจอแล้วถูกใจชอบมาก แต่น้ำหนักมันเยอะเกินไปอะค่ะ เวลาเราผัดอย่างเงี้ย เราจะปวดแขน Sirin ทำงานนวดด้วยนะคะ ก็พยายามจะเซฟแขนรักษาแขนตัวเองไว้นะ เพราะว่าตัวเองเคยมีปัญหา เคยมีปัญหาเกี่ยวกับ เอ่อ กระดูกทับเส้นมาแล้ว ปรุงรสแบบบ้านเราเลย เค็มๆหวานๆ เพื่อนๆจะเห็นว่ากระทะเป็น รอยเป็นคราบนะคะ ที่เราผัดไปเมื่อกี้ Sirin ไม่ได้ล้างกระทะนะคะ Sirin ใช้เช็ดเอา เพราะว่าเขาเคลือบสารกันติดมาแล้วเนาะ เคลือบ เอ่อ มันเป็นหม้อกันติดนะคะ เพราะฉะนั้นเราเช็ดเอาแค่นี้ออกเลย เนี่ยค่ะ สะอาดเลยเพื่อนๆ อืม โนเอครับ
Oui.
มาม่าถามอะไรโนเอหน่อยได้ไหม เออทำไมป๊าป๊ามาม่าต้องทำงาน
Pour avoir argent.
ภาษาไทยสิ
Pas
<laughs> เพราะว่าอะไรป๊าป๊ามาม่าต้องทำงานเยอะๆเยอะ
Pour aller aux vacances.
ๆหวีแค่นั้นน่ะ
Non.
แล้วอะไรอีกทำไมป๊าป๊ามาม่าต้องทำงานเยอะ
Pour acheter cadeau.
ๆโอ้โหไอหมาแล้วมาม่ามาม่าหยุดงานได้ไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
Il faut qu'il
อ๋อจะต้องเอาตังค์ไว้กินเหรอไม่กินก็ได้
ไม่
ทำไมอ่ะ
ตาย
ตาย <laughs> โอเคโอเคงั้นหมาม่าต้องทำงานเยอะๆใช่ไหม
ไม่ sinon maman ตาย
อ้าวเอายังไงแน่ให้หมาม่าทำงานหรือไม่ทำงาน
ทำยัง
ทำงาน
ทำงาน
ทำเยอะๆได้ไหมเยอะๆได้ถ้าทำงานเยอะๆหมาม่าไม่ได้เล่นกับโนเอนะได้ไหมจริงเหรอแล้วโนเอทำยังไงอ่ะ
Oui. Bah, Noël carrément.
บิชูนอนละเบนนุยบายบายคุณผู้ชมก่อนครับ
Cochon, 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 cochon.
พูดดีๆ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนทำดีใกล้ไปไกลๆหน่อยเออสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดี
โชคดี
มีความสุข
มีความสุ
ทุกคนนะครับ
ข ทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหบัว
เอาว่า
อาเบียนโต
<laughs>